สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องประชาชนคนไทยทุกคน ผมนายวินิต ปูวงศ์เลขานุการสาขาพรรค สังคมประชาธิปไตยไทยจังหวัดชลบุรี วันนี้ประเด็น ที่จะมาพูดคุย กับ พ่อแม่พี่น้องประชาชนคนไทย ที่ใช้สิทธิประกันสังคมมาตรา 33 มาตรา 39 เรื่อง สูตรคำนวณบำนาญชราภาพสูตรใหม่ ที่สื่อมวลชนได้ นำเสนอข่าวเรียกว่าสูตรแคร์ เมื่อวานนี้ สมาพันธ์สมานฉันท์แรงงานไทยนำโดยคุณสาวิตแก้วหวานหัวหน้าพรรคสังคมประชาธิปไตยไทย และพี่น้องเครือข่าย หลายท่าน ได้บุกยื่นหนังสือที่กระทรวงแรงงาน ขอให้มีการชะลอ การประกาศใช้ สูตรคำนวณบำนาญชราภาพสูตรใหม่ ซึ่งจะทำให้กระทบต่อผู้ประกันตนในมาตรา 33 ตามที่สมาพันธ์สมานฉันท์แรงงานไทยหรือสสรท.ได้พยายามผลักดัน ให้มีการปฏิรูปประกันสังคมมาอย่างยาวนานนับตั้งแต่วันเริ่มก่อตั้งปี 2543 เพื่อให้สำนักงานและกองทุนประกันสังคมมีการบริหารจัดการที่โปร่งใสและให้ผู้ประกันตนได้มีส่วนร่วม ในการบริหารเงินของตนเองด้วยการให้มีการเลือกตั้งคณะกรรมการประกันสังคมทั้งคณะ และเสนอให้มีการปรับเพิ่มสิทธิ ของผู้ประกันตนในทุกกองทุน และพยายาม ผลักดันข้อเรียกร้องให้รัฐบาลจ่ายเงินสมทบในอัตราส่วนที่เท่ากัน ตามหลักการเบื้องต้นของประกันสังคมหรือรัฐจ่ายในอัตราที่มากกว่า อีกทั้งยังติดตามการจ่ายเงินสมทบค้างจ่ายที่ยังคงค้างถึงปัจจุบันกว่า 48,000 ล้าน และการสร้างหลักประกันที่มั่นคงให้แก่ผู้ประกันตน ทั้งที่อยู่ระหว่างการทำงานและเกษียณอายุด้วยการจัดตั้งโรงพยาบาลประกันสังคม ธนาคารแรงงาน หรือสถาบันการเงิน เพื่อประโยชน์ของผู้ใช้แรงงานเองแม้ว่าจะยังไม่สามารถผลักดันให้ประสบผลสำเร็จได้ทุกเรื่อง แต่ก็มีการพัฒนาอย่างมีนัยสำคัญอย่างเช่น การเลือกตั้งคณะกรรมการประกันสังคม ซึ่งมีผู้แทนของผู้ประกันตนได้รับการเลือกตั้งเป็นคณะกรรมการประกันสังคมจำนวน 7 คน มีผู้แทนของสมาพันธ์สมานฉันท์แรงงานไทยหรือสสรท.ผ่านการเลือกตั้งมาได้1คนคือ คุณจตุรงค์ไพศิลป์ ปัจจุบันคณะกรรมการประกันสังคม ฝ่ายผู้ประกันตนได้ใช้ความพยายามในการเพิ่มสิทธิประโยชน์ของผู้ประกันตนในกองทุนต่างๆรวมทั้งเรื่องบำนาญชราภาพที่เริ่มใช้มาตั้งแต่ปี 2542 เป็นต้นมา ซึ่งสูตรคิดแบบเดิมนั้นทำให้ผู้ประกันตนได้รับเงินบำนาญชราภาพที่น้อย ไม่เพียงพอต่อการยังชีพหลังเกษียณ คณะกรรมการฝ่ายผู้ประกันตนก็พยายามปรับสูตรการคิดคำนวณใหม่เพื่อให้ผู้ประกันตนได้รับเงินบำนาญชราภาพ เพิ่มมากขึ้น ถือเป็นเจตนารมณ์ที่ดีซึ่งสสรท.ก็สนับสนุนและสสรท.ก็มีสูตรคิดคำนวณบำนาญชราภาพใหม่เช่นเดียวกัน และได้มีการนำเสนอนโยบายช่วงการเลือกตั้ง คณะกรรมการบอร์ดประกันสังคมครั้งที่ผ่านมาคือให้ผู้เกษียณรับบำนาญชราภาพในอัตรา50%ของค่าจ้าง อัตราสุดท้ายก่อนเกษียณหรือ สูตรแฟร์ แต่ด้วยสัดส่วนที่น้อยเพียงหนึ่งเสียง ในคณะกรรมการประกันสังคมจึงไม่สามารถทำให้สำเร็จได้แต่ก็ยังไม่ลดละความพยายาม และตามที่คณะกรรมการประกันสังคมฝ่ายผู้ประกันตนเสียงข้างมากได้ผลักดันนำเสนอสูตรใหม่โดยมีแนวคิดในการเพิ่มเงินบำนาญชราภาพที่เรียกว่าสูตรแคร์ ซึ่งสมาพันธ์สมานฉันท์แรงงานไทย ก็ไม่ได้กระทำการใดๆที่เป็นการขัดขวางทั้งยังเฝ้าติดตามและให้กำลังใจ เพราะสูตรการคำนวณ ยังไม่ชัดเจนในช่วงแรก แต่หลังจากมีการดำเนินการมาระยะหนึ่งและมีการนำเสนอต่อสาธารณะ ทำให้ผู้นำสหภาพแรงงานและผู้ประกันตนจำนวนมาก และจำนวนไม่น้อยที่ยังคงเป็นลูกจ้างเป็นผู้ประกันตนในมาตรา 33 ได้นำประเด็นดังกล่าวมาแลกเปลี่ยนคิดคำนวณและพบว่าหากนำค่าจ้างเฉลี่ยนับตั้งแต่วันเข้าทำงานที่เริ่ม ได้รับค่าจ้างในอัตราที่ต่ำ แล้วมีการปรับ เพิ่มขึ้นเล็กน้อยในแต่ละปีจากการยื่นข้อเรียกร้องและการเจรจาต่อรอง การคิดคำนวณบำนาญชราภาพตามสูตรใหม่นี้จะทำให้ผู้ประกันตนได้รับบำนาญหลังเกษียณต่ำกว่าสูตรคำนวณในปัจจุบัน แต่ถ้าหากใครที่รับค่าจ้างขั้นต่ำตั้งแต่วันเข้าทำงานจนถึง วันเกษียณอายุนั้นก็จะได้รับบำนาญต่ำกว่าสูตรใหม่นี้มากอย่างชัดเจน อาจเป็นไปได้สำหรับคนที่เข้าทำงานที่ได้รับค่าจ้างในอัตราค่าจ้างที่สูงจะได้รับประโยชน์จากสูตรนี้ นำเสนอกัน แต่เป็นส่วนน้อยมากเมื่อเทียบกับผู้ประกันตนในมาตรา 33 ที่มีอยู่กว่า 12 ล้านคน และทำงานมาอย่างยาวนานซึ่งก็จะไม่เกิดความเป็นธรรมต่อผู้ประกันตนส่วนใหญ่ อย่างไรก็ตามสำหรับผู้ประกันตนมาตรา 39 การคิดคำนวณ บำนาญสูตรใหม่นั้นที่อ้างว่าจะได้รับบำนาญชราภาพเพิ่มขึ้นนั้นสสลท.สมาพันธ์สมานฉันท์แรงงานไทย ไม่ได้ขัดขวาง อันนี้สำหรับผู้ประกันตนมาตรา 39 นั้น ได้เพิ่มขึ้น สมาพันธ์สมานฉันท์แรงงานไทยเราไม่ได้ขัดขวางนะครับเพราะมันเป็นผลดีต่อพี่น้องผู้ประกันตนมาตรา 39 ซึ่งสมาพันธ์สมานฉันท์แรงงานไทยก็มีวิธีการ หลักคิดมาตรฐานประกันสังคมตามหลักการอนุสัญญาองค์การแรงงานระหว่างประเทศหรือ ILO ฉบับที่ 102 และปฏิญญาสากลว่าด้วยสิทธิมนุษยชนว่าด้วยหลักการความเท่าเทียมและการไม่เลือกปฏิบัติ เหตุผลข้อกังวลที่กล่าวมานั้นสมาพันธ์สมานฉันท์แรงงานไทยหรือสสลท.ทราบว่าเรื่องดังกล่าวจะนำเข้าสู่วาระการพิจารณาของคณะกรรมการประกันสังคม ในเร็ววันนี้ซึ่งเมื่อวานนี้บอร์ดประกันสังคมก็ประชุมกันเรียบร้อยแล้ว และหากผ่านคณะกรรมการแล้วก็จะนำเสนอต่อคณะรัฐมนตรีว่าการกระทรวงแรงงานเพื่อให้ความเห็นชอบและนำเสนอต่อคณะรัฐมนตรีเพื่อพิจารณาตามขบวนการและขั้นตอนต่อไป ดังนั้นเมื่อวันที่ 9 พฤศจิกายน 2568 ที่ห้องประชุมกลุ่มสภาแรงงานภาคตะวันออกพื้นที่บ่อวินอำเภอศรีราชาจังหวัดชลบุรีสมาพันธ์สมานฉันท์แรงงานไทยหรือสสลท.จึงได้จัดประชุมองค์กรสมาชิกและเครือข่ายเพื่อแลกเปลี่ยนวิเคราะห์ถึงผลกระทบผลได้ผลเสียการคิดบำนาญชราภาพในสูตรต่างๆพร้อมทั้งกำหนดท่าทีจุดยืนต่อเรื่องดังกล่าว และให้สสลท.เสนอความเห็นของที่ประชุมต่อรัฐมนตรีว่าการกระทรวงแรงงานเลขาธิการประกันสังคม โดยเร่งด่วน ซึ่งข้อสรุปจากที่ประชุม เห็นว่าการคำนวณสูตรบำนาญชราภาพของผู้ประกันตนที่นำเสนอกันอยู่ในปัจจุบันนั้นทำให้ผู้ประกันตนในมาตรา 33 จำนวนมาก หลายล้านคนสูญเสียประโยชน์ หากมองในมิติการคุ้มครองแรงงานและแรงงานสัมพันธ์แล้วถือว่าเป็นการเปลี่ยนแปลงสภาพการจ้างที่ไม่เป็นคุณกับลูกจ้างและเป็นการเปลี่ยนแปลง โดยรัฐมนตรีว่าการกระทรวงแรงงานและรัฐบาลเอง ที่สำคัญเงินบำนาญชราภาพคือเงินก้อนสุดท้ายของผู้ ประกันตน ผู้ใช้แรงงานที่ต้องใช้ยังชีพจึงควรพิจารณาอย่างรอบคอบ รอบด้านมิฉะนั้นแล้วในอนาคตผู้ได้รับความเสียหายอาจใช้สิทธิฟ้องร้องดำเนินคดีต่อรัฐเพื่อเรียกร้องความเป็นธรรมตามกระบวนการทางกฎหมายได้ จึงขอให้รัฐมนตรีว่าการกระทรวงแรงงานคุณตรีนุชเทียนทองผู้บริหารกระทรวงแรงงานและคณะกรรมการประกันสังคมได้ชะลอการให้ความเห็นชอบและการนำเสนอคำนวณบำนาญสูตรใหม่สูตรแชร์ไว้ก่อน พร้อมกับการสร้างเวทีในการให้ข้อมูลสร้างความรับรู้ความเข้าใจให้เกิดการมีส่วนร่วมของผู้ประกันตนที่กว้างขวางมากขึ้น ทั่วประเทศตามบทบัญญัติรัฐธรรมนูญพ.ศ. 2560 ที่ว่าด้วยหน้าที่ของรัฐมาตรา 76 มาตรา 77 และนโยบายแห่งรัฐมาตรา 78 เพื่อให้คนงานซึ่งเป็นผู้ประกันตนที่มีข้อมูล ประกอบการตัดสินใจต่อไป หวังเป็นอย่างยิ่งว่าข้อเสนอที่มาจากการระดมความคิดเห็น ของผู้นำสหภาพแรงงานและสมาชิกของสมาพันธ์สมานฉันท์แรงงานไทย และเครือข่ายซึ่งเป็นผู้ประกันตนจะได้รับพิจารณาดำเนิน การจากรัฐมนตรีว่าการกระทรวงแรงงานผู้บริหารและ คณะกรรมการประกันสังคมต่อไป สาวิตแก้วหวานประธานสมาพันธ์สมานฉันท์แรงงานไทยและหัวหน้าพรรคสังคมประชาธิปไตยไทย นี่เป็นเอกสารหนังสือ ที่สมาพันธ์สมานฉันท์แรงงานไทย ได้ยื่น ให้รัฐมนตรีว่าการกระทรวงแรงงานและเลขาธิการประกันสังคม ให้ชะลอการบังคับใช้ สูตรบำนาญชราภาพสูตรใหม่สูตรแชร์เอาไว้ก่อน เพราะผู้ประกันตนมาตรา 33 ที่มีรายได้ น้อยตั้งแต่ กรณีบำนาญชราภาพมีผลใช้บังคับ 2542 สูตรแชร์คือนำค่าจ้าง มารวมกันแล้ว หาร ค่าจ้าง โดยเฉลี่ยนั้นทำให้ผู้ประกันตนมาตรา 33 นั้น เสียประโยชน์ ทำให้บำนาญชราภาพที่เขาควรได้นั้นลดลง ซึ่งไม่เป็นคุณกับลูกจ้าง สูตรเก่านั้น ดีอยู่แล้ว ถ้าจะมีการปรับปรุง พี่น้องผู้ประกันตนมาตรา 39 นั้นได้ประโยชน์สมาพันธ์แรงงานสมานฉันท์แรงงานไทย เราสนับสนุนสสรทเราสนับสนุนเต็มที่แต่ว่าพี่น้องผู้ประกันตนมาตรา 33 จะต้องไม่เสียเปรียบด้วยครับ เงินบำนาญชราภาพที่เขาควรได้ ภายในอนาคต ความสิ้นสุดผู้ประกันตนสิ้นสุดลง55 ปีบริบูรณ์ บำนาญชราภาพเป็นเงินก้อนสุดท้ายที่เขาสะสมมาตั้งแต่ปี 2542 จะต้องไม่ลดลงจากสูตรเดิมครับ สูตรใหม่จะต้องเป็นคุณ ยิ่งกว่าครับ ไม่ใช่ปรับสูตรบำนาญชราภาพสูตรใหม่สูตรแคร์แล้วทำให้ผู้ประกันตนมาตรา 33 เสียประโยชน์หลายสิบล้านคนนั้น สมาพันธ์สมานฉันท์แรงงานไทยเรา ไม่เห็นด้วยครับ ขอให้ชะลอ การบังคับใช้บำนาญชราภาพสูตรใหม่สูตรแคร์ ออกไปก่อน และ ร่วมกันระดมความคิดเห็น จากผู้ประกันตนและตัวแทนของผู้ประกันตนในหลายภาคส่วนเพื่อไม่ให้ผู้ประกันตนมาตรา 33 เสียสิทธิ์ ในการรับบำนาญชราภาพในอนาคต เพราะฉะนั้น ประเด็นต่อไปที่ผมจะพูดเป็นประเด็นสำคัญ ขอเชิญชวนพ่อแม่พี่น้อง ผู้ใช้สิทธิประกันสังคมมาตรา 33 ทุกคนทั่วประเทศ ร่วมขับเคลื่อน ผลักดัน เพื่อให้รัฐมนตรีว่าการกระทรวงแรงงาน ชะลอการบังคับใช้ บำนาญชราภาพสูตรใหม่สูตรแคร์ในวันที่ 19 พฤศจิกายน 2568 จุดหมาย ศูนย์รวมกระทรวงแรงงาน นำเรียนพ่อแม่พี่น้องประกัน ตนมาตรา 33 ผมย้ำอีกครั้งหนึ่งนะครับ นี่เป็นสิทธิ์ของพวกเราทุกคนที่เราจะต้องไปแสดงพลัง รักษา เงินบำนาญชราภาพของพวกเรา อย่างน้อย ต้องไม่เสียสิทธิ์ในการรับเงินบำนาญชราภาพ เงินในอนาคตของเราต้องไม่ลดลงครับ สูตรแคร์ลดลงชัดเจนครับ แค่สูตรปัจจุบันนี้ก็จะไม่พอกินอยู่แล้วครับ นี่สูตรแคร์ นำเสนอโดย ฝ่าย ผู้ประกันตน บอร์ดประกันสังคม สูตรแคร์ที่เขาออกข่าว พี่น้องได้ติดตามคงรู้ว่า ผู้ประกันตน บอร์ดประกันสังคมฝ่ายไหน ที่นำเสนอ ตัวแทน บอร์ดประกันสังคมของสมาพันธ์สมานฉันท์แรงงานไทยมีหนึ่งเดียวคือคุณจตุรงค์ไพสิงห์นั้น คัดค้านอยู่คนเดียวครับ เพราะผู้ประกันตนมาตรา 33 นั้น เสียสิทธิ์ ในการรับบำนาญชราภาพในอนาคตเงินเราต้องไม่ลดลงครับ ผมย้ำนะครับว่า สมาพันธ์สมานฉันท์แรงงานไทยหรือสสรทเราไม่ได้คัดค้าน บำนาญชราภาพสูตรแคร์ถ้า ใช้กับพี่น้องผู้ประกันตนมาตรา39ซึ่งแน่นอนครับ ได้เพิ่มขึ้นอย่างแน่นอนแต่ผู้ประกันตนมาตรา33จะต้องไม่ได้รับเงินบำนาญชราภาพที่ลดลงครับ เพราะฉะนั้นผมย้ำพี่น้องผู้ประกันตน ที่ใช้สิทธิประกันสังคมมาตรา33ทั่วประเทศ วันที่19เริ่มกิจกรรม 9 โมงรวมตัวกันให้อุ่นหนาฝาคั่ง 19 พฤศจิกายน 2568 ที่กระทรวงแรงงาน ร่วมกันแสดงพลังคัดค้าน การชะลอใช้ สูตรบำนาญชราภาพสูตรแคร์สำหรับผู้ประกันตนมาตรา 33 ย้ำอีกครั้งหนึ่ง พี่น้องผู้ประกันตน ที่ใช้สิทธิประกันสังคมมาตรา 33 ทั่วประเทศ ขอเชิญชวนไปรักษาสิทธิ์ของพวกเรา วันที่ 19 พฤศจิกายน 2568 ที่กระทรวงแรงงาน เริ่มกิจกรรมรวมพล 9 โมงเช้า ยิ่งเราไป มืดฟ้ามัวดินยิ่งจะเป็นพลังผลักดัน ให้มีการชะลอการบังคับใช้และ มาหารือมาหาแนวทาง ที่ผู้ประกันตนมาตรา 33 จะต้องไม่เสียประโยชน์ในเงินบำนาญชราภาพ ในอนาคตที่พวกเรา ชาวผู้ประกันตนมาตรา 33 จะได้รับต้องไม่ลดลงจาก สูตร บำนาญชราภาพสูตรเดิมครับวันนี้ผมมาชวนคิดชวนคุยเพียงแค่นี้ครับสามัคคีคือพลังรักษาสิทธิประโยชน์ผู้ประกันตนมาตรา 33 ครับสวัสดีครับ